สิบแบบไหนใบละห้าร้อยแบงค์สิบแบบไหนใบละห้าสิบนะครับ เดี๋ยวตีพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ช้าๆนะครับ และก็ชัดๆกันแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกให้เพื่อนๆนะครับ เอาปากกานะครับ มาจดตัวเลขไว้ก่อนเลยนะครับ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หกศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด อะไรสักอย่างที่โทรกันได้นะครับ และเราก็จะมาดูย่อๆกันแบบนี้เลยนะครับ แบงค์แบบไหน ห้าร้อย ก็คือนะครับ จะซื้อ ห้าร้อย เพื่อนๆต้องซื้อแบบนี้เท่านั้นนะครับร้อยใบนะครับ เรียงเลขนะครับ ใบละห้าร้อยบาทนะครับร้อยใบก็ ห้าหมื่น บาทนะครับ นี่ก็คือแบงค์โทมัสโบราณแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นร้อยใบเรียงเลขนะครับ แบบนี้แบ่งให้ไม่ได้นะครับ ยกเว้นจะซื้อยกแหนบนะครับ แล้วก็ สิบ บาทหลังวัดนะครับ ใบละ สามร้อย บาทนะครับ นี่พร้อมแบ่งนะครับ สิบ บาทหลังวัดนะครับ ใบละ สามร้อย บาทพร้อมแบ่งนะครับ และก็ที่สั่งมามากที่สุดนะครับ ก็คือแบงค์นะครับ สิบ บาทอักษรแดงแบบนี้ที่เขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังใบละ ห้าสิบ บาทครับ ทักใต้คลิปได้เลยนะครับ ห้าสิบ ห้าร้อย สามร้อย ครับ